สวัสดีครับ แฟนคลับศรีสะเกษกันเองครับผม แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม ค่ำๆ มื้อนี้ครับ บ่ายๆ ค่ำๆ ครับพี่น้อง ผมพวกออกจากบ้านได้ น้ำไม่มาครับ <laughs> เนื่องจากไฟไม่มาครับพี่น้องเอ๋ย อาบน้ำไม่ได้ เลยฉวยโอกาสไม่อาบน้ำครับพี่น้อง ไม่รู้จะดี เป็นเรื่องดีหรือไม่ดีไม่รู้ <laughs> บรรยากาศอยู่นี่ครับ บ่ายๆ มาจะร้อนอบอ้าวมากๆ ครับ ร้อนแฮงครับ ร้อนมากๆ นะครับที่นี่ แล้วก็ยามมื้อคืนหนาวมากเลยครับพี่น้องเอ๋ย แล้วหน้าหนาวแบบนี้เนี่ย ของผมก็เสียงก็จะเปลี่ยนครับ เสียงเราก็จะเปลี่ยนครับผม แล้วก็เจ็บคอครับพี่น้องครับ ผู้ใดเป็นคือผมเนี่ย ผมถึงบอกว่าหน้าร้อนเราสู้ตาย หน้าหนาวเราไม่ไหว พี่น้องครับ ไอ้ศรีสะเกษกันเองครับ มื้อนี้คือช่องของศรีสะเกษสร้างบ้านอีกนะครับ ช่องหนึ่งครับ ทำไว้เผื่อสำรองไว้เผื่อช่องหลักมีปัญหานะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะพามาดูป้ายครับพี่น้อง ป้ายสองเลขนะครับพี่น้อง สองเลขเลยครับ สองเลขเลยครับ ป้ายบ้านอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ครับ เพิ่นชื่อว่าบ้านอุ๋งอิ๋งนะครับผม ทุกคนอาจจะจำชื่อน้องคุ้นกว่าครับ บ้านอุ๋งอิ๋งครับ เพิ่นก็เลยคิดว่าชื่อนี้น่าจะโอเคกว่านะ บ้านอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆ นะครับ กรอบข้างเป็นสีออกน้ำตาลนะครับ ด้านในจะเป็นสี บ่แม่นดำสนิทครับ จะเป็นดำ ผมไม่เรียกว่าดำเกล็ดเงินหรือเปล่าเนาะ ผมไม่แน่ใจครับ ผิดถูกประการใดก็อย่าว่ากันนะครับ ผมไม่ได้เก่งเรื่องหินเท่าไหร่ นู่นครับ เจ้าโดออกมาแล้วครับ โดไปไหน โด โดสิไปไส นี่ครับ เลขที่ 199 หมู่ 4 นะครับ บ้านเลขที่เพิ่น 199 ครับ บ้านเลขที่ 19 กับบ้านเลขที่ 99 มารวมเป็น 199 นะครับผม เพราะผมจะเป็นคนชอบตัวเลขนิดนึง 199 ก็ถือว่าเป็นที่สุดยอดอีกตัวหนึ่งครับ เหมาะกับน้องครับ เลขที่ 1 เลข 1991 ครับ เป็นเลขของซุปเปอร์สตาร์และคนมีอัตลักษณ์ เป็นผู้นำห้องจะสูงครับ เป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ ครับ เลขนี้ครับ เลข 99 ก็เป็นเลขที่จะต้องมีคุณธรรมครับ มีธรรมะประจำใจนะครับ บ้านเลขที่นี้ครับ ซึ่งผมว่าแนมแล้วครับ ก็จะตรงกับตัวน้องอุ๋งอิ๋งเขาจะสูงมากเลยครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวครับ ผิดถูกประการใดก็อย่าว่ากันครับผม บ้านนอกก็มีแต่ป้ากับลุงอยู่ครับ แล้วก็แม่บ้านครับพุ้นนะ เจ้าโดครับ นอนเฮ็ดข้าวเม่าอยู่พุ้น เงียบครับ อยู่นี่ก็เงียบสงัดครับ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่อยู่ แม่หน่อยไม่อยู่ พ่อเอกไม่อยู่ครับ อยู่แต่ที่แม่บ้านครับ สามสี่คนครับ ชาวบ้านเขาเกี่ยวข้าวเมิดนะครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงที่เก็บเฟืองครับ เขาเอิ้นว่าหยัง เก็บเฟืองบ่ <laughs> มีรถเก็บเฟืองมาให้ครับ มารถเก็บเฟืองมาครับ มีรถเก็บเฟืองมา เอาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผม ฤดูหน้าฝนมาถึงครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนั้นครับ ชาวบ้านแถบๆ นี้ครับ นั่นนี่ก็เงียบๆ บ่อปลาผมก็ตอนนี้ก็จะรอไอ้นั่นนะครับผม รอปลาคาร์ฟปลอมครับ ที่เป็นเซรามิกครับ แม่น้อยเพิ่นอยากได้มาติดของเพิ่นอยู่ครับ มาติดในนี่ครับ แต่ว่ายังมาไม่ถึงครับ แล้วก็จบงานไม่ได้ครับ เพราะที่นี่ผมว่าจะไม่ปูกระเบื้องแล้วนะครับ จะขัดมันเอาครับ นี่ครับ ในนี่ก็ที่จอดรถว่างเปล่าครับ เพราะว่าช่างเพิ่นเฮ็ด บ่แน่ใจว่าช่างเพิ่นบ่เหิงครับ เพราะมันเจอกันเลยมื้อวานกับมื้อนี้ครับ เพิ่นเอารถมาจอดนี่ถ่าครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขยับมาได้ หรือเย็นนี้ก็ขยับมาได้แล้วครับนี่ ขยับมาได้แล้ว มันแห้งแล้วครับ บ้านนี้ต้อนรับพ่อๆ แม่ FC ก็พร้อมเสมอครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เลยครับ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญหรืออยากเฮ็ดบ้านกับผมก็โทรหาผมครับ 0637899666 ครับ 0637899666 ครับ 63 ตัวท้ายเลยครับผม เพราะว่าจะมีงานผ้าป่าวันที่ 30 เดือนหน้าครับ 30 ธันวาคมนี้ครับ พบกับหมอลำสาวน้อยครับ แล้วก็มีหนังครับ หนังมันก็จะฉายเรื่องคายอ้อครับพี่น้องครับ เป็นการประชันกันที่แบบงวดที่แล้วครับ เวทีสองเวทีมาประชันกันครับ งวดนี้จะเป็นหนังคายอ้อครับ ในหนังก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบอะไรอย่างนะ ไฟแสงสีตระการตามากๆ ครับ แล้วก็มีหมอลำให้เบิ่งพร้อมครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ 30 ครับ มาพ้อกันหน้าเวทีครับพี่น้องครับ สำหรับแฟนคลับท่านใดที่อยากมาร่วมบุญกฐินครับ ผมว่าในเดือนหน้านี่แถวๆ นี้จะแห้งหมดแล้วครับ สามารถมาพักมานอนรอบๆ นี้เลยครับ มารับลมหนาวด้วยกันครับ ท่านใดที่ไม่เคยเจอลมหนาวแบบสุดๆ ครับ ปีนี้น่าสิหนาวสุดๆ อีกปีหนึ่งครับ พุ้นครับ เจ้าโดนอนเซยอยู่ครับพุ้นนะ เจ้าโดนอนเฉยอยู่เลยครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แพ้อากาศ นี่ครับ เจ้าโดนอนพักผ่อนอย่างสบายอารมณ์นะโดเนาะ โด ดูนะ ถ้าเขาเอิ้นชื่อเพิ่นกระดิกหางครับ สัญชาตญาณเขาคือกระดิกหาง แสดงว่ารับรู้ครับ โด โดเอ้ย พุ้นนะครับ ยังหางแวดๆ แสดงว่าอารมณ์ดีรับรู้อยู่ครับ อยู่กับไอ้หมาหลายครับ ทั้งอยู่นี่ทั้งอยู่เฮือนครับ อยู่เฮือนมีสี่โตครับพี่น้องเอ้ย ลงจากรถนี่ โอ้ย แคบสิมาหยุมเท้าครับ ผู้ใดมีหมาหลายๆ จะเข้าใจครับ ปกติผมก็ไม่ชอบเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เหมือนกับเขาก็มีความน่ารักของเขาเนาะ มาดูป้ายกันอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า FC ท่านใดยังข้องใจอยู่นะครับผม นี่ครับ กรอบสีน้ำตาลด้านในเป็นบ่แม่นดำสนิทนะครับ เป็นเทาดำหรือดำเกล็ดเงินนี่แหละครับ ผมว่าน่าจะดำเกล็ดเงินนะครับ ป้ายมันเขียนว่าบ้านอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ครับ กรอบๆ จะเป็นดอกลำดวนครับ สื่อถึงความเป็นศรีสะเกษครับ บ้านเลขที่ 199 หมู่ 4 ครับ อำเภอเมืองศรีสะเกษ รหัสไปรษณีย์ 33000 ครับ นี่ดอกลำดวนครับ ดอกลำดวนสีทองนะครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งกันชัดๆ ครับผม นี่ครับ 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 ถูกอกถูกใจใครหลายคนครับ ผู้ใดเอาถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้ผมหน่อยครับ ศรีสะเกษกันเองครับ ผู้ติดตามหมื่นกว่าๆ ครับ จังไหนคลิปนี้ก็ฝากขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ผิดถูกประการใดก็ขออภัยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สนใจสร้างบ้านโทร 0637899666 0637899666 ครับ สวัสดีครับ